ลักษณะมาคนละวัดแน่เลย วัดนั้นนะกลับไปแล้ววัดนี้เพิ่งมา
ไอ้นี่วัดจีน เซาหลินฮะ
อะไรเหรอเพื่อ
เฮ้ย แม่งไม่รู้จักเพื่อนกูรู้จักเพื่อนกูแล้วมึงจะหนาว
สารวัตรสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสารวัตร
โอ้โหดูดบุหรี่
โอ้โหสารวัตรสูบมอ
ดูดมอ
ทางผิดทางผิดครับสารวัตรทางผิดครับ ครับนะฮะ
อ้าว
โอ้โห
แขก
เด็กครับเด็กครับ
จะโดนยันพ่อ ไอ้นี่คนลาวเนี่ยวะเนี่ย
รู้ได้ไง
ไอ้ลาวเลยถ้วย
ทำไมอ่ะเรากู้เงินผู้ปกครองมึงซื้อข้าวเหนียวกินหรือไง มึงเป็นไทยกูเป็นลาวมึงมีปัญญาขับ BM อย่างกูหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยว BM อะไรกูเห็นมึงขับอะไร BM อะไร
นี่พิงอยู่กำแพงพรุ่งนี้เขานัดไปเอาขาตั้งอ่ะ
จักรยาน
ไปดูเลย
กูนี่ขับป๊อตกูยังไม่คุยเลย
ขับอะไรนะครับ
ป๊อต
โปเช่เหรอ
วันนั้นไปเมืองการ ทีนี้ไฟหน้ามันแตกมันโดนหินน่ะ หาที่ไหนก็ไม่เจออะไร เลี้ยวเข้าไปตลาดเปลี่ยนไฟไป30 บาทโอ้ย
นี่ อัดวิดีโอบุหรี่เด็กดูอยู่ทางบ้านไม่ดี
ก่อนที่จะเล่นมุกอะไรขอขั้นรายการโฆษณาแป๊บเดียวนะครับ นะฮะโอ้ไม่ได้หรอกน้องของอเมริกันแท้ๆนี่ ฮะ ตังหล่น อ๋อแน่ๆเป็นลาวแต่มีตู้ปลาพกก็แล้วกัน
เขาเรียกเพจ
นะฮะโต๊ะไหนครับเมื่อกี้นี่ที่เอาซองไปยังไม่ได้เก็บมานะครับกรุณาคืนด่วนครับ โต๊ะไหนครับแล้วก็โต๊ะไหนจะเอาเพิ่มก็เรียกใช้ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวโอ้โหหัวหน้าทำอะไรน่าเกลียดมากเลยหัวหน้านี่อัดวิดีโอนะท่านผู้ชมทางบ้านดูอยู่นะ
ก็คนหิวอ่ะ
หิวคุณก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างค่อยกินดิ
ก็หิวตอนนี้
อ้าว หิวตอนนี้มากินอะไรตรงนี้อ่ะ
พี่ไปกินอย่างนั้นมันโถเอ้ยมันน่าเกลียดใช่ไหมพี่จะไปแบบโอ้อย่างพี่นะพี่ไปกินอย่างนั้นผมเป็นลูกน้องผมอายเขาไหมล่ะ
ใช่
แล้วพี่เนี่ย
ดาบนั้นคืนสนอง
นั่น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 
น่าเกลียดมาก
นั่น <laughs> กูรู้
น่าเกลียดมาก
เอ้าอย่าว่าอย่างอื่นเลยนะครับซองยังไม่หมดเลยครับ
โอ้โห นี่ก็ห่วงแต่ซอง
เอาละครับ
เพื่อเฉลิมพลเลยนะกูเนี่ย
ผมมีหางเครื่องมาครับ
ฮะ
หางเครื่อง
ใครจะร้องเพลง
ผมจะร้องเพลงครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงไอ้หนุ่มตชด
ไอ้หนุ่มตชด
ไม่เอาดีกว่าข่าวลือดีกว่า
ข่าวลือ
ครับ
อ๋อข่าวลือจตุรงค์
เต้นน้ำเต้น
บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจตุรงค์นี่เป็นกระเทยหรือเปล่านะฮะ ฟังข่าวลือของเขา พร้อมกับแดนเซอร์
ลือกันไปได้แฟนมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน ลือกันอึงมีว่าตัวฉันนี้หาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเสียหายว่าชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันนั้นเป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่บ้านชายละเดี๋ยว
เนี่ย
ทำไม
รังเกียจรังเกียจนักรังเกียจคนเหมือนกันรังเกียจ ชาติ ลือกันไปได้
กินยาหรือยังเนี่ยมึงอะ
แฟนๆมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน
ต่างคนต่างถอด
ลือกันอึงมี
โอ้โห
ว่าตัวฉันนี่เดี๋ยว
ใครรับอยู่ข้างบนน่ะ ทำไมฮะ
ผมกราบเรียนคุณสองคนด้วยนะฮะ
ครับ
ว่า ผมขี้เกียจอัดใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสองคนจะต้องประมาณตนด้วย
ประมาณเรื่องอะไร
นะฮะ คุณสองคนจะต้องประมาณตนด้วยว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนมิควร
และกูก็บอกเสียก่อนว่า ม้วนนี้มึงอย่าบอกพี่เป็ด
ไอ้กูน่ะไม่บอกอยู่แล้วแต่ว่ามึงจะต้องประมาณตนด้วยอย่าไปคิดซะว่าไม่ใช่คณะของกู ฮะ
ตะกี้หัวหน้าว่าอะไรนะ
ประมาณตนด้วยเล่นอะไรเผาๆขี้เกียจอัดใหม่
ผมน่ะประมาณตนอยู่แล้ว แต่มีอีกคนน่ะมันจะประมาณหรือเปล่า
ใครครับ
มึงต้องเรียกหัวหน้าหนึ่งหัวหน้าสอง มันกูก็ไม่เต้น
ถ้าเล่นดีปั๊บ บรรจุประจำคณะนี้
แบ่งเท่า
โอ้โห
กลับมาถามตีนกูดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอน ว่าหล่อนจะว่าอย่างไร
หัวเราะทำไมอ่ะ
ฮะ
หรือกันไปได้แฟนๆมากมายจดหมายถามมา
เต้น เต้น เอาแบบแขกมีอารมณ์
ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน หรือกันอึ่งนี้
เดี๋ยว
ดูครับ เฮ้ย
นี่คณะมึงทะลึ่งนะ เสื้อผ้าไม่ใส่ก่อน เสื้อผ้ามาใส่เพราะผมรับไม่ได้
เอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเขารับไม่ได้ เข้าใจไหมเขาเป็น พ่อเขาเป็นมล
หม่อมหลวง
ตำมนน่ะมลมน
อ๋อชื่อมน
ถ้าไม่ใช่เสื้อ ลายขาวดำกูก็ไม่เต้นกับมึง
ถ้าไม่เสื้อลายขาวดำกูไม่เต้นกับมึง
เหยียบโอ้
เฮ้ยแจ้ง
ยืมเสื้อหน่อย
ยืมเสื้อครับให้เขาเสื้อใส่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะอะไรครับ
โหน่งพรุ่งนี้โทรกลับหาอ้อมด้วย จะติดต่อเล่นหนังไททานิก
เขาให้มึงเป็นภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า
มีไททานิกเข้าเหรอ เดี๋ยว แล้วอย่าลืมไปต่อตะลุยตลาดตลก
ไปหาพ่อเหรอไปชลบุรี
ขาวดำ
ลายขาวดำฮะ
ลือกันไปได้ แฟนๆมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน ลือกันหนึ่งนี้ว่าตัวฉันนี่หาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเสียหายว่าชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิง
เดี๋ยว มึงเป็นอะไรอีกวะไอ้โหน่งมึงเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยกูจะเบื่อจริงเลยอะไร
ลามกจกเป็ก
ทำไม
ถอดเสื้อถอดแสงรับไม่ได้พี่
เราจะให้ทำยังไง
ใส่เสื้อดีกว่าวะ
สีอะไร
น้ำตาลน้ำตาล
เดี๋ยว สีอะไรนะ
ตาบอดสี
สีอะไร กากีใช่ไหมสีแบบคล้ายๆแบบ ครูบ้านนอก คนล่ำสูงโปร่งเสื้อสีกากี
เขาต้องการกากีช่วยไปถามพญาครุฑก่อนได้ไหม
เขาต้องการกากีช่วยไปถามพญาครุฑหน่อยได้ไหม
ทำอะไรนะลง
หากันสักนิดหนึ่งเพราะมันเป็นมุกที่เลวมาก
เดี๋ยวกลับเอาไปพัชไลใหม่
เชิญนะครับ
ทำไมต้องการเสื้อผมด้วย
พอใส่แล้วเต้นเลยนะ
ชัวร์เลยพี่
อย่ามีปัญหานะ
ครับพี่ขอบคุณมาก
แล้วก็ ไม่ได้เอาค่าตัวอะไรมากมาย
<laughs> พี่แบ่งตังค์กันตรงไหนอ่ะ
ศาลพระภูมิ
เดี๋ยวกูไป
เสื้อสีกากีใช่ไหม
ลือกันไปได้ แฟนๆมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นัก
อะไรของมึงอีกวะอะไร
คนอย่างมึงนี่ไม่สุภาพเลย
ทำไม
ลีลาการเต้นลีลาดอ่ะมันต้องมีหมวกมีอะไรใส่
มีหมวก
จะไปหาทำไมทั้งคณะนี่มีกูใส่อยู่คนเดียว
ใส่หมวกให้ไม่ดีๆลือกันไปได้แฟนๆมากมายจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานาอยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน ลือกันอึงมีว่าตัว อยู่นี่ลือกันอึงมีว่าตัวฉันนี้หาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเสียหายว่าชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันนั้นเป็นผู้ มึงเป็นอะไรวะมึงขามึงเป็นอะไร
พี่ครับ
มึงไม่มีเสื้อมันใส่ไงวะ
เสื้ออะไรนะ
เสื้อมันสีขาวๆอ๋อถอดแล้วเหรอ
อะไร
โหหลาน
ไอ้นี่หลานมึงดูดมาเปล่าวะ
หลานกูเนี่ยมันรู้ว่ามุกไหนที่จะถึงมันดีมากไอ้หลานรัก
ค่าตัวต้องเพิ่มนะ
ฮะ ฝากไว้ด้วยครับหลานชายผมเองนะฮะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้
<laughs>
อ่ะ ไปสิกูฝากเขาแล้วไปอยู่กับเขา อ่ะ
วาย
ฮะ
ไม่ต้องเต้นหรอก
นรงค์
อะไรนะ
เสื้อหลานน่ะ
เสื้อหลานทำไมครับ
หล่นลงไปข้างล่างเวทีแต่ของ
มันโยนเสื้อหลานของจตุรงค์โยนไปข้างล่าง
ไล่มันออกเลย
ออกไปเลย
ออกไปเลย
เออ
พี่ชาติอ่ะ
มึงอ่ะ
เดี๋ยว
แบ่งตั้งศาลพระภูมินะ
เดี๋ยวก่อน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 ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นม เพราะว่ามันถอดกันหมดแล้วใช่ไหม แล้วว่าลายต่อไปเนี่ยมันคงเป็นกู แล้วเสื้อตัวนี้นะ
เท่าไหร่
มันแพงกว่าชีวิตมึงอีกไอ้นม แล้วมึงจะทำแบบของกูแบบมันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันยังไม่ถึงมึง
อ๋อมันยังไม่ถึงกู
ยัง
ลือกันไปได้แฟนๆมากมา
อะไรอะไร
ทำไมเหรอหลานรัก ฮะ
เสื้อขาด
เสื้อขาด อ้าวเสื้อขาด มันเป็นยังไงอะแคตตาล็อกมันไม่มีหรือไง
แล้วผมจะใส่อะไรอ่ะ
มึงจะใส่อะไร
เออ
ใส่ถุง ไอ้หลานเลว อำนาตัวเอง
เล่นเข้ากัน
ขายกะหรี่พับ
ไอ้หลานรู้จักอำนาใช่ไหม
ทำไมอะนะลง
มึงอำกูอย่างนี้จะต้องลงโทษมันแหละไอ้นง พี่จะต้องลงโทษไอ้เหลือไอ้พง
ดีมาก
เอา วิ่งมาชน